เอาละครับ สวัสดีครับวันนี้นะฮะ เรา จะลองมาสมัครเกม สิบสอง หาง Thailand กัน ใหม่เลยนะครับผม จะลองมาเล่นกันใหม่ตั้งแต่ต้นเลย อันนี้ก็เข้าเว็บ สิบสอง หาง Thailand มาแล้วครับ สิบสอง หาง ที เอช เราทำการลงทะเบียนกันก่อนเลย username username เอาเป็นอะไรดี น้ำจิตเนาะ น้ำจิต ซ่าแล้วกัน <laughs> อีเมล เราต้องยืนยันอีเมลด้วยไหมอ่ะ ไม่เป็นไรใส่อีเมลก่อน อีเมลอะไรดีวะ อืม password สมัครสมาชิกไป สมัครสมาชิกสำเร็จนะครับผม น้ำจิตซ่า อ่ะ save ไปหน่อย save ไปหน่อย โอเค มันต้องยืนยันอีเมลไหมอ่ะ จำไม่ได้อ่ะ เดี๋ยวลองไปดูดิ โอเค ไม่ต้องยืนยันนะครับผม แต่ว่ามีเมลเข้า ต่อไปก็ทำการเข้าเกม สิบสอง หาง ไปกันเลย โอเค เราก็เข้ามากันในเกมเรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็ใส่ชื่อไปเลย ที่สมัครไปเมื่อกี้ ดูดิว่าจะเข้าได้ไหม ล็อกอิน เป็นการเป็นเกมที่สมัครง่าย เข้าง่ายนะผมความจริงอีเมลเนี่ยใส่เมลปลอมยังได้เลย มาเรามาสร้างตัวละครตัวแรกกัน อืม ตัวไหนดี กิ้งก่า ตัว เดี๋ยว ทำไมรูปบานใช่รูปบานชุดเนี่ย ชุดแมลงปะนี่ค้างคาว เออ ทำไมไม่ใช้รูปปกติอะ มีบานตัวเดียวที่ใช้ ไม่มี ไม่มีรูปเหรอ เออ เอาไงดีวะ ตุ่นไหม เออ ตุ่น เอาตุ่นดีกว่า ทำอะไรได้บ้าง อ๋อ มีหน้าให้เลือก เอาหน้าไหนดีวะ เอาหน้ากดโกรธหน่อย นี่ โกรธ โกรธจริงป่ะวะ เอาหน้าปกติเนี่ย หน้าแรก เปลี่ยน stat กันนะฮะ ตุ่นนี่เอาอะไรดี เอา INT ไหม จะได้สร้างป้อมเร็วๆ เอา INT เยอะๆแล้วกัน ไหนดูดิ INT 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 หลังจากที่ผมคลิกมานานนะครับผม ผมก็คิดว่าอาจจะออกยากมากๆ INT เนี่ย ผมก็เลยคิดว่าสูงสุดที่เห็นเนี่ย INT คือแปดนะครับผม ก็เลยคิดว่า อ่า เดี๋ยวจะหาสัก status อื่นอ่ะ หาอะไรก็ได้ที่มันได้สิบขึ้นไป แต่ว่า INT ขอแปดก็ได้ โอเค อ่า นี้ยังไม่มีอะไรที่เกินสิบหรือว่าสิบนะผมก็เอาใหม่ จนกว่า INT จะออกแปดแล้วก็ status อื่นขึ้น อ่า นี่ โอเค อ่า อ่า INT กับทอ โอเค โอเค ประมาณนี้เนาะ เอาเป็น ตุ่น ตุ่นตุย ตุ่นตุยนะ ตุ่นตุย สร้างตัวละคร มา โอเค เริ่มกันเลย
สวัสดีครับ
อันดับแรกเราก็จะไปเล่นที่ หนึ่งทับหนึ่ง สะดุ้ง ตกใจหมด อ้าว อ๋อ อัปเดตคือไม่ให้ อ๋อ ไม่ต้องมีไอ้นี่เลยเหรอ ไม่ต้องมีฝึกซ้อมเลยเหรอ อ๋อ โอเค ไม่เป็นไร ถือว่าคนก็ยังเล่นอยู่นะ วันนี้วันศุกร์ มีคนเล่นด้วยเหรอ
สวัสดี วันนี้อยากทำอะไรดีล่ะ
เฮ้ย ไม่มีใครมาเล่นกับเราหรอก
สู้สู้อย่ายอมแพ้นะ ฉันจะเอาใจช่วย
เอ้ย เริ่มมาเราได้ไอ้นี่ยังอะ skill ยัง เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ไม่รู้ว่าเพลงมันดังไปหรือเปล่า เดี๋ยว เดี๋ยวลองลดเสียงหน่อย ประมาณนี้ได้ไหม ได้เนาะ โอเค ไหนดูดิมี skill ให้ไหม ไม่มี skill ให้ โอเค โอเค ได้อยู่ หนึ่งดอก โอ้โห อย่างช้า ผมจะเล่นทั้งหมด หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ มาดูกันว่าใน หนึ่ง ชั่วโมงเนี่ย ผมจะไปถึงไหนบ้าง แต่ว่าใน หนึ่ง ชั่วโมงเนี่ย ผมจะตัดคลิปนะ เพราะฉะนั้นในคลิปอาจจะไม่ถึง หนึ่ง ชั่วโมง แต่ผมจะเล่นในเกมเนี่ยให้ได้ หนึ่ง ชั่วโมงอะ ผมเริ่มนับตั้งแต่เข้าด่าน หนึ่งทับหนึ่ง มาเลย เราจะเริ่มนับ หนึ่ง ชั่วโมงกันไปนะครับผมโอเคครับ เราก็ได้จบ หนึ่งทับหนึ่ง กันไป แล้วก็ได้กลับมา สองเวล กลายเป็นเวลสามแล้วนะครับผม ตอนนี้ ตอนนี้ก็ต้องอีกนิดหน่อย ห้าสิบเจ็ดทับหกสิบเก้า
ไง
ไปหนึ่งทับหนึ่ง
ตอนนี้มีคำขอให้ช่วยเข้ามาเยอะเลยล่ะ
อีกรอบหนึ่ง อีกสักสองรอบอ่ะ แล้วเราก็จะไป อันนี้ก็ความจริงมันก็ไม่ยากนะ แต่ไปคนเดียวอาจจะช้าหน่อย อ่ะ ไปอีกรอบหนึ่งโอเคครับ ก็จบกันไปอีกรอบ ก็ได้ได้มาอีก เอ่อ สองเวลนะ จากเวลสามเป็นเวลห้า เดี๋ยวขอเพิ่มอีกนิดนึง เอิ่ม ยังไม่ขุด ขอหนึ่งทับหนึ่งอีกสักรอบหนึ่ง
ไง ตอนนี้มีคำขอให้ช่วยเข้ามาเยอะเลยล่ะ
เดี๋ยวค่อยไปหนึ่งทับสองต่อไปไล่ยิงหมูโป้เข้ากรงนะตอนนี้เริ่มได้เวลน้อยลงแล้ว ตอนนี้เหลือแค่เวลหกแล้วนะครับผม โอเค เราจะมาเพิ่ม เราเน้นอินกับแอคไปก่อนนะครับ ก็ยังไม่ได้เว้ย
ทำให้เต็มที่นะ ฉันจะเอาใจช่วย
โอเค เราจะต้องต้อนมูโป้เข้าคอกตรงนั้นนะครับผม โดยการยิงไปหนึ่งดอก ห้ามให้มูโป้ตายนะครับ มูโป้จะมีเลือดทั้งหมดตัวละสองร้อย ก็ยิงไปหนึ่งดอก ดอกเราไปแรงประมาณสี่ถึงห้าหก ประมาณสี่ห้าเนี่ยแหละ ไป เข้าไป แล้วอย่าออกมา เข้าไปดิโว้ย เออ เวลก็ไม่อัพนะครับผม ได้มาเท่าไหร่เองเนี่ย โห อีกตั้งร้อยห้าสิบ เอ้ย อีกตั้งร้อยหนึ่ง
ไง
อีกตั้งเก้าสิบเก้า
วันนี้ทำอะไรดีล่ะ
อีกตั้งร้อยหนึ่ง โอ้ย ต่อไปเป็น โอ้ย อันนี้ต้องหาเพื่อนมาเนี่ย ถ้าไม่หาเพื่อนนี่คือแบบไม่รอด โอ้ ว้าว มาแล้วครับ ไม่ต้องพิมพ์บอกข้างนอกเลย
ไง วันนี้ทำอะไรดีล่ะ
ขีดหนึ่งทับสี่จ้า ขีดหนึ่งทับสี่จ้า มีคนจะเข้าไหม หากตรงนั้นมีใครใจดีได้ยินเสียงนี้ดังอ่ะ อุ้ย
ไง ตอนนี้มีคำขอให้ช่วยเข้ามาเยอะเลยล่ะ
จะคุยเรื่องอะไรกันอะส่วนใหญ่ออกเพราะอะไรอะดูดิจะมีคนมาเล่นกับเราไหม เห็นมีคนอยู่อยู่นอกโต๊ะเลย มีใครจะมาจอยกับเราบ้างไหม มีไหมมีไหมอุ้ย มีตายหนึ่ง สาม สอง หนึ่งไป
อ้าว มาพอดี ช่วงนี้งานที่กิวเยอะเลยล่ะ
เดี๋ยวไปหาแมวเหมียวกันดีกว่านะครับผม ไป ไปต่อ หนึ่งทับหกนี้จะไหวไหมเนี่ย โบดาร์เนี่ย
ดี พอมีเวลาช่วยงานที่กิลบ้างไหม
มีใครใจดี งั้นเอานี่ก่อน เผื่อมีคนมา จอยกับเรานะ โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god โอ้โห เยี่ยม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 
ไง วันนี้ทำอะไรดีล่ะ
ไปต่อครับ หนึ่งทับสี่ต่อ ยังไม่หนึ่งชั่วโมงนะฮะ ไป เอาหนึ่งทับสี่หน่อยครับ ขี่แล้ว เก้า มีแหละ ต้องมีอยู่แล้วแหละ โอ้ my god มาสองคนเลย โอ้โห สบาย โอ้ สามสองก็มาอีกคน โอ้โห
ไง ตอนนี้มีคำขอให้ช่วยเข้ามาเยอะเลยล่ะ
ไหนลองดูซิ อ่า เดี๋ยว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  ให้พาหนึ่งทับห้าไหม ไปมาแล้ว สิบเจ็ดเลย รอเปิดโบดาร์โอเค โอเค ประมาณนี้ก่อนก็ได้ ไม่เป็นไร เราไม่ได้แบบเร่งเลยขนาดนั้น อย่างน้อยก็ยังไม่หนึ่งชั่วโมง แต่ก็ใกล้ละ พาหนึ่งทับสี่หน่อยครับ ขี่แล้ว <coughs> กลับมาแต่ไม่มีทีมเลย ทำไมวะหนึ่งทับห้ามันได้เวลดีกว่าเหรอ โอเคเหรอวะ ก็ตั้งแต่เด็กที่เล่นมา
ขอให้สนุกนะ
หนึ่งทับสี่มันเป็นด่านเวลไม่ใช่เหรอวะหนึ่งทับห้าเป็นด่านเวล มีแต่รู้แค่ว่าไอตัวเต่าใส่ลุงอ่ะมันได้เวลเยอะอ่ะแค่นั้นอ่ะแต่ว่าก็ต้องรอป่ะวะจำไม่ได้
สวัสดี วันนี้อยากทำอะไรดีล่ะ ขอให้สนุกนะ
สองทับหนึ่ง
ไง วันนี้ทำอะไรดีล่ะ
เฮ้ยทำไมเป็นงี้วะ รู้แล้ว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 ใจเย็นๆมีคนรอพาผมอยู่
สวัสดี พอมีเวลาช่วยงานที่กิวบ้างไหม
ไปสองทับหนึ่ง อ้าว พี่แกไปแล้วอ่ะ พี่แกไปด่านไหนอ่ะ เดี๋ยวผมสร้างรอไว้แล้วกัน นั่นแน่ ก็เรียกว่าเป็นการเอาชีวิตรอดไปวันๆนะครับผม
ทำให้เต็มที่นะ
ตอนนี้มีหมา
ฉันจะเอาใจช่วย
เวลเก้าสิบชื่อ ซันเก็ก <laughs> เขามาช่วยเรานะฮะ ก็ขอบคุณเขาไป ตุ่นที่ผมนับถือหายไปไหนแล้ว
สู้สู้อย่ายอมแพ้นะ ฉันจะเอาใจช่วย
ไม่ถูกไม่ดีไม่ขาย ให้ไปเลยจ้า วันนี้วันเดียว แล้วมาใหม่นะจ๊ะ
โอเคครับผม หลังจากนี้เราจะไปซื้อเสื้อแล้วก็ น่าจะหมดภารกิจสำหรับวันนี้แล้วนะครับผม เราจะไปซื้อเสื้อกันก่อน เรามีเงินอยู่สามร้อยหนึ่ง ไม่รู้ว่าจะพอกันซื้อเสื้อกันหรือเปล่านะ โอ้โห แค่ปืนนี้ก็หมดแล้ว
แล้วมาอีกนะ
โอ้ย รู้สึกเพลงมันมืดมนจังเลย อ่ะ โอเค งั้นเปลี่ยนเพลงกัน สาม สอง หนึ่ง ไป ครับ ก็สำหรับวันนี้นะ ก็เล่นกันมาชั่วโมงกว่า แต่ก็ตัดกันให้เหลือคลิปสั้นๆ ไม่ยาวมากมั้งนะครับผม ก็สำหรับใครที่ชอบก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมได้นะครับผม แล้วก็ใครอยากให้ทำคลิปแนวไหนออกมาก็บอกได้ ตอนนี้ก็ยังเป็นช่วงที่ทดลองการทำคลิปอยู่ เพราะยังไม่รู้ว่าใครอยากได้คลิปหรือใครอยากดูคลิปในแนวไหนนะครับผม ครับ มิ้นมาบอกกันได้ครับผม พิมพ์มาได้เลย โอเค สำหรับวันนี้ไม่มีอะไรแล้วครับผม ก็เจอกันคลิปหน้า คลิปหน้าจะเป็นอะไรก็รอติดตามกันด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย